สวัสดีค่ะครับผมสาภาพการชนะฮิรันพลวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามผลการใช้โคโหมงศจันร์จากบริษัทเว r ร์คัสอินโนเวชันวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองวันนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับผู้ร่วมรายการ3คนด้วยกันนะวันนี้มาดูว่ามีใครบ้างรายงานตัวนะครับอาเชิญครับผมลุงเกลียวครับ ลงเกลียวนะครับเป็นเจ้าของสวนแล้วก็อีกคนครับรัชนกวงทรั์ป้าสมค่ะเรียกง่งไๆว่าป้าสมอีกท่านหนึ่งครับครับผมกมวลชัยจามครับเป็นผู้ประสานงานแล้วก็ติดตามผลงานของสวนป้าสมกับคุณคุณกมลเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลยก็จะได้รู้ว่าปัญหาแรกๆของเนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากการใช้ของเราแล้วมันดีขึ้นอย่างไรแต่คุณกระมวลก็จะได้ ได้เล่าเรื่องให้พี่น้องเราได้ฟังเลยนะครับแรกๆเข้ามาเห็นเป็นยังไงครับเห็นบอกว่าสวนมันมันโทมเลยใช่ครับก่อนหน้านี้นะป้าสมได้ใช้กับสวนทุเรียนในพื้นที่สองสลึงมาก่อนครับแล้วก็สวนนี้ป้าสมพอไปติดต่อซื้อแปลงต่อจากเขามาซึ่งเป็นแปลงที่เสื่อมโทรมนะป้าเนาะ,ะคือตอนที่ป้ามาในแรกๆเนี่ยคือ มันอมขนาดที่ว่าป้ามาถึงแล้วรู้สึกยังไงมากรู้สึกเออใจทอดออใจทอดเลยอ่ะโอ้มันโซมากเหมือนกะถีเขาลงไว้ในเฟสอ่ะเนาะอันนี้ป้าซื้อใช่ไหมซื้อค่ะอีเขลงไวมันสวยมันสวยพอมาเห็นปั๊บใจมันทอดเลยแล้วไทยต้นสวยใช่ห้เราอ๋อคือแกได้ใช้จุกหูมหาจันทร์กับอ่ต้นสามสิบปีเนี่ยคือมีการทําการฟื้นต้นแล้วก็ติดผลผลิตได้แล้วก็มาใช้กับโซนนี้ก็ มีความมั่นใจว่าจะต้องทําการฟื้นขึ้นมาได้แต่หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งผมก็ได้รู้ข่าวว่าป้าส้มมาซื้อแล้วแล้วใช้กูหูกระแปงนี่แล้วมผมก็เข้ามาติดตามครับแต่ตอนที่เลี้ยวรถเข้ามาก็ตกใจเหมือนกันว่า<ม>คือหมายความว่าใช้ไปแล้วนั้นหนึ่งเดือนครับแต่เรายังเห็นเรายังตกใจว่าปุ๊ป้ามาซื้อได้งไงอ่ะมันโซมมากมันใบน้อยมากมแต่และต้นม,มันมันแย่มากๆจริงรแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่ป้าส้มเคยใช้มาแล้วเนี่ยก็ทําให้เนี่ย พริกฟื้นมาแล้วก็ปีที่แล้วมาใช้ยังไม่ได้สะสมอาหารด้วยใช้ทําดอกเลยกับต้นที่โสมก็ได้ผลผลิตดีไม่ลุงปีที่แล้วพอได้พอได้เนี่ยอ่าพอได้แต่ว่ามันมันได้ไม่ทุกต้นครับอ่าต้นเราต้องเลือกเราต้องเลือกใช้ใช้ของเราอ่ะตอนแรกนะครับลุงใช้ยังไงอ่ะแม่บ้านอ่าป้าส้มเลยป้าส้มเป็นคนใช้ใช่ไหมใช่ ป้าส้มใช้ยังไงครับแรกๆเลยก็ใช้เองอันนี้สองฝาสองฝาแล้วอันนี้่างนี้หนึ่งอันนี้ยีสิบช้อนเนี่ยไข่ตัวซานสองฝาอลนนี้หนึ่นเฟอร์แพนยี่สิบช้อนช้อนในเล็กๆนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรน้ำสองร้อยลิตรป้าก็ฉีดเองเลยกี่วันฉีดครั้งครับป้าเจ็ดวันเจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีดเห็นผลยังไงบ้างพอได้สามเดือนสวยเลยอ่ะ สวยเลยแหละสวยนะสวยแหละสวยเลยแหละมีเทคนิคพิเศษนอกจากพ่นใบไหมมีนะมีพ่นลงดินมีมีพ่นลงดินหนึ่งครั้งอ่าครับทีนี้ลงมั่นใจมากแค่ไหนครับมัน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สภาพใบแบบนี้ไงไๆก็ออกคนพื้นที่ก็ว่าเอยลุงทําไงบางคนก็ว่าไม่ทําเก่งจังเขาว่ามันมันตางก็จะของเดิมอ่ะ ก็คืออย่างที่มาลงก็ถอดใจแล้วนะได้เห็นสมสมมันก็พลิกฟื้นเท่าที่เห็นด้วยสายตาของเราเนี่ยมันก็มันก็สวยงามมากนะใบใบเขียวมันเลยปีที่แล้วเนี่ยไม่ไม่ได้บำรุงมาเต็มที่แล้วปัญหาช่วงที่มันรัดใบอ่อนมันก็ยังสามารถไว้ลูกได้พอสมควรเราเขามาบำรุงมันอ่ามำว่าบำรุงมันพอมันได้ยอะไรปุ๊บมันก็จะแตกใบอ่อนแตกใบอ่อนจะทิ้งดอกทิ้งลูกทิ้งดอกมันก็ทิ้งบ้างเนาะเพราะมันก็ยังได้ผลผลิตมันจะพื้นตัว แต่ปีนี้มั่นใจร้อยแ่มันใจร้อยเปอร์เซ็นทั้งหมดมีกี่ต้นนะครับในของลงเนี่ยจนขาดที่เป็นลูกนี่ก็ประมาณตั้งร้อยห้าสิบต้นร้อยห้าสิบต้นแล้วก็ที่ยังไม่เป็นอีกอ่าเนี่ยแบบเนี่ยเป็นไม่ได้ไหมยังเล็กอยู่นะ้องเล็กมีมีปลูกเพิ่มเนื่องจากก่อนหน้านี้มันตายเนาะลุงเนาะแล้วก็มีพื้นที่ที่ปลูกเพิ่มอีกเป็นต้นเล็กประมาณสองร้อยสองร้อยต้นรวมแล้วก็สามร้อยแปดสิบ เป็นสามร้อยต้นทั้งหมดเลยทั้งหมดสามร้อยแปดสิบต้นเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วคาดการว่ามันจะได้ได้ออกผลผลิตเจอะไหมมันก็นาจะได้ร้อยเปร์เซ็นต์ร้ยเปอร์เซ็นต์เลยนะได้แตงดอกแตงลูกอ่ะครับอือันนี้เป็นคําพูดของคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับทุเรียนมาตลอดชีวิตเลยนะจาะเห็นจากโสมๆแล้วก็เห็นจากใช้ เวอร์แพนของเราใช้คู่งหูมาแซนของเราแล้วมันพัฒนาการที่ดีแล้วก็สวยงามเนี่ยลุงบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะได้พอพอมาซื้อที่นี่ก็ใช้ใช้อย่างนี้อย่างเดียวไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยเมื่อสมัยก่อนยังใช้สายตัวอื่นนะครับพอมาใช้อย่างนี้ก็มั่นใจอืมั่นใจบรใจเลยแล้วก็น้องสาวน้องสาวไม่ได้ใช้อ่ะน้องสาวเห็นว่าสวนที่บานนะู้นมันโซม,มากเลยเห็นปับ๊บน้องสาวก็สั่งเอามาใช้มาใช้ด้วยอืมก็มเ,เริ่มใช้กันไลสวนเลยนะ ครับจากจากการที่เขามาเห็นความสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงของต้นเขาก็มาขอใช้ด้วยพอพอมาใช้ตัวนี้แล้วไมต้องใช้อย่างอื่นเลยยาจะาใบเราก็ไม่ต้องใช้ครับเอราก็ฉีดก็ยาขมางแรงตามฤดูกาลเดิมทีก็ต้องใช้นโน่นใช้นี่ไร่ยร่อย่างจริงลายอย่างเรามาใช้อย่างเดียวใช้ง่ายมากใช้ง่ายมากม้าก็ไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะนี่อย่างเดียวก็นี่ ก็มียาลายยาแมลงตามยายาลานี่มันได้ใีดเลยเนี่ยซื้อมาปีนี้ซื้อมาเยี่ยมไว้นะยาไปยาไปติดอ่ะไม่ได้ใช้เลยยาลาซื้อมาไม่ได้ใช้เลยไม่เป็นมันไม่ค่อยเป็นลาเออไม่เป็นน่ะแต่แต่ตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคือตามลำต้นเนี่ยมันมีเชื้อลามันมีเน่าตามกิ่งตามอะไรแต่ตอนเนี้ย มันไม่เป็นเลยนะป้านเนาะอชอแล้วก็สวนที่บ้านนู้นอะเมื่อเมื่อสองปีนู้นน่ะนจะเป็นลาสีชมพูเนาะใช,ใช่ใช่พอมาชีตัวนี้นาะไม่มีเลยครับเออไม่มีเป็นเลยสะอาดอหายจริงๆเลยนะมาก้อนนะ่ะต้องเอาคนเข้ามาคูตนนะ้นเนาะใช่ใช่ครับคูดคูดออกอแล้วก็ผลยามาใช้หนี่แล้ดีตรงเลยครับทีนี้เท่าที่ใช้มาป้าป้าใช้มาหลายอย่างจนมาเหลือแค่นี้ต้นทุนป้าลดลงไปเยอะไหม ถ้าถ้าวานนึกว่าถ้าเรามาชีดนี่ตัวทั้งตัวทั้งอ่ะเราก็ลดเยอะทำเงินต่อตัางนี่เห็นชัดเลยเนาะแต่ผลผลิตที่ได้ก็ดีกว่านะเสมือกันก็ดีก็ดีนะดีกว่าก็อีสวนกระนาดฝนเก่าๆยังได้สามสิบตันอ่ะอ่าครับก่อนก่อนก่อนปีปีสี่จะมาใช่เนี่ยครับมันเคยได้สามสิบตันแล้วมันมนเหลือยี่สิบตันคํำใจไม่ค่อยได้แต่พอมันพอตักต้นสมเลยนะ เรวม,มาใช้ปั๊บคืนไปสามสิบตันเองเลยอีอยสวนเก้าที่บ้านครับคือป้าเนี่ยใช้กับต้นอายุสามสิบปีนะ,ะแล้วแปลงนี้ก็ประมาณเจ็ดปีแล้วก็ที่ลงปลูกใหม่ด้วยเริ่มจากลงปลูกใหม่เลยนะลุงนะลงลงดินใหม่ๆมเลยซึ่งตอนนี้ต้นมันความสมบูรณ์ค่อนข้างชัดครับเท่ากับว่าป้าที่เคยใช้หลากหลายเนี่ยประมาณกี่ตัวได้เอา,เาคร่าวๆจะมีพวกสลายจะสลายสลายปวกสังกสัสีพวกแมกนีเซียม,อ,มอะไรเงี้ย อนนี้ก็มันเลื้งแมกนีเสียมัางแต่ว่ามันด้ใช้ทุกครั้งทังกสีมัเนเลยใช้เลยหมายความว่าใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยเป็นหลักนะครับแล้วก็มีบางอาการก็อาจจะเสริม,มบ้างนิดหน่อยอืใช้แค่สองตัวนี้ทําไมมันมั่นใจแค่ไหนตอนนี้ก็ก็มั่นใจจากวนที่บานนู่นเพราะมันโซม,มากเหมือนกันแล้วมันคืนมาไดา้ม,มันคืนมาได้ก็เลยมั่นใจมส่วนนี้ก็มั่นใจแค่ไหนก็มาดูมาดูก็เห็น มาเห็นว่ามันโทมนะก็ไม่มันไม่สวยเหมือนตอนที่ก็ทายรูไปลงให้ดูเนาะมาเห็นแต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราใช้สักสองสามปีเอ้าใช้ไม่ถึงไม่ถึงกี่เดือนเลยก็มาซื้อทีเนี่ยใดปีงั้นสี่เดือนดีเนต่้งก็ซื้อมันเนี่ยปีงั้สี่เดือนทีแรกบัดจะบำรุงสักสองปีอ่าถึงถึงจะฟื้นแล้วมันฟื้นจริงจริงจริงอ่ะกี่เดือนครับป้าก็สามเดือนเน่ยฟื้นแล้วคืออย่างนี้จริงๆตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยป้าบอกว่าไม่เป็นไรแปลงเนี้ยเดี๋ยว บำบลุงกันสักปีสองปีแล้วค่อยเอาดอกปรากฏว่าสามเดือนแล้วก็สามารถที่เจ้าลูกไว้ได้บ้างกับบางต้นแต่ปีเนี้ยผมว่าเท่าที่ผมเห็นก็สวยมากจริงๆสวยสวยสมบูรณ์มากอ่ะแล้วดอกตอนนี้ออกมาค่อนข้างเสมอช่วงที่เรามานี่คือเป็นช่วงที่กักน้ํานะที่เห็นใบสวยๆอย่างนี้ถ้าก่อนกักน้ําใบจะเป็นไงลูะโอ้ยห,หนามากเลยแสงไม่ทรงเลย <laughs> แต่ไม่ส่องนี่แต่ไม่มีลาไม่ส่องไม,ไม่ส่องเข้าไปเลยนะ่ะแต่ต้นไม่ได้ป่วยไม่มีเชื้อราอะไรเนี่ยมันมันมันล่วงลงไปเยอะเลยอ,ะอ่ะอ่าก็คือล่วงช่วงกักน้ําไปหน่อยนึงล่วงเสียใบได้ดอกอ่ะราสนิมนะครับแล้วก็มแมลงอะ่ะเออมแมลงล่ะป้าตั้งแต่ใช้ตัวนี้แล้วมันอ่าเรื่องโรคแมลงหรือมแมลงที่เข้าคุกคามมันเป็นยังไงมาดีขึ้นไหมดีกว่าไหมราก็พอมีใบอ่อนเราไม่ทันเห็นตัวเราก็ฉีดไปด้วยอ่าเออฉีดไปซะ พี่ไปด่วยพร้อมกันนี่ใช้ตัวนี้ด้วยกับยาแมลงยาแมลงพวกพวกแมลงกัดใบอ่ะนะแล้วก็มีพวกเพี้ยแจ่เราเราไม่ทันเห็นเนาะนะไม่เคยเห็นเนาะแต่ชี้มันทําแบบมอนัตมอนัตมอนัดยังไงลงคือว่าเจ็ดวันเจ็ดวันกเจ็ดวันเอาไปใส่ไปด้วยไม่ทันเห็นเนาะมันลงไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราเอามาอยู่ก้อนที่มาดูแล้วมาซื้อเขาไม่ไม่อะ มันจะเป็นลาไปติดก็เลยคิดว่าวีเนี้ยจะต้องเป็นเกี่ยไว้แล้วไม่ได้ใช้อ่ะแล้วช่วงที่ทําดอกมีมีอะไรพิเศษไหมตอนทําดอกเออฉีดมาก็นนานี้ฉีดใช้สองเท่าสูตรสองเท่าอ่าเพื่อเพื่อกระตุ้นดอกทําดอกฉีดไปหนึ่งครับแล้วเท่าที่ติดดอกตอนนี้รู้สึกว่ายังไงบ้างลุงดอกได้ใช้ได้ไหมมันกําลังเริ่มอ่ะ มันมันยังไม่เต็มกำลังเริ่มจะอากกำลังกำลังจะเหยียดตีหนูมันได้กี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นตดอนเนี่ยดอกมันกำลังมาครับก็เดี๋ยวเราจะใช้ชุดสองเท่าฉีดเพื่อจะยืดช่อดอกกันอีกทีครับช่วงรัดใบอ่อนเนี่ยหลังจากใช้ของเราแล้วเป็นยังไงบ้างมันก็ดีค่ะดีดีแบบไหนครับป้าก็ใบก็สวยแตกแตกยอดดีแตกยอดดีมากรัดยอดดีอืจน จนใส่ปุ้ยบำรุงอ่ะคนเดียวแล้วไม่กล้าใส่ปุ้ยมำงุงอีกเลยเพรากลัวจะงามมากใส่ปุ้ยบำรุงคนเดียวนะคนเดียวก่อนก่อนนั้นใช้เยอะไหมคนลุงก็ปกติมันลงใช่พอใบแก่เราก็ใช่ใช่ใช่ใบสามชุดก็คือใส่สามชุดแต่มาปีนี้ไม่ไม่กล้าเพราะปีที่แล้วโดนมาแตกใบอ่อนแตกใบอ่อนเออปีนี้เลยใช้คนเดียวเท่ากับว่าทำให้เราลดต้นทุนทางปุ๋ยดินลงไปได้เอะกว่าไม่กล้าใช้เยอะ ก็อย่างที่คุณลงคุณป้าได้เล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับว mm ่า hmm. อย่างน้อยๆลดต้นทุนแล้ว mm hmm. นะครับช่วงรัดใบอ่อนก็เคยใช้ปุ๋ยเยอะๆอ oh, mm hmm. มันงามแล้วมันใช้ของเราไปแล้วมันสวยมันงามก็ไม่ต้องใช้แล้ว mm hmm. ลดแล้ว <Okay. S 1> ก็อยากจะให้คุณลงคุณป้าหลังจากใช้แล้วเรเรามั่นใจแล้วอยากจะฝากความมั่นใจนี้ให้กับเกษตรกร,ร,กรทั่วประเทศเลยที่โอกทุเรียน,ม,นมันใจมากดีๆด,ดีใช้อันนี้มันใจมากไปต้องไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย ไม่ยุ่งยากตอนมาผสมยาไม่ยุ่งยากแปบเดียวเสร็จนี่มีคนหลองเนี่ยเิินรู้ๆจากกันนะก็เริ่มถามถามกันอืมอืคนรแวกเนี่ยก็เริ่มถามแล้วเริ่มถามก็ช่วยคู่หวมหาาจารย์เป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนนี้ชาวสวนที่ใช้เนี่ยในหลายพื้นที่ได้ผลผลิตครับเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าในแต่ละพื้นที่สามารถลดต้นทุนได้เพิ่มผลผลิตได้ เรื่องโรคเรื่องแมลงก็เป็นการจัดการที่ดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เราอยากจะให้เกษตรกร,กรที่กําลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับสําหรับสวนตัวเองสําหรับสุขภาพตัวเองด้วยนะครับใช้ได้ตั้งแต่ฟื้นต้นทาําใบสัะสมอาหารเปิดตาดอกจนกระทั่งเบ่งลูกตัดลูกต้นก็ไม่โซมใช่ไหมป้าไม่โซมเลยอ่ะเนี่ยมันใช้ได้ครบวงจรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะฝากพี่น้องชาวสวนนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมั่นใจเลยว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้อย่างแน่นอนครับเป็นภารกิจของพวกเราที่จิตติดตามผลนะครับหลังจากใช้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจนกระทั่งออกดอกออกผลเก็บเกี่ยวผลผลิตเราจะติดตามแบบนี้ไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยก็ดูดีๆว่าเราจะไปตามที่ไหนแห่งไหนอย่างไรเราจะเสนอข่าวทุกท่านเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนเราทั้ง4คนขอลาทุกท่านไปแล้วนะครับช่วงนี้ครับสว,ส,รสวัสดีครับ เพอร์อเพนยิงกันเตะใช้แลรวยใช้แล้วรวย,ย,ยช่วยด